กฎของความสัมพันธ์ครับ ที่ดีครับ คือ เราเนี่ยครับเป็นคนที่ทำให้อีกฝ่าย เคารพเราอยู่เสมอครับ อย่างหนึ่งอะที่พวกเราพึงตระหนักครับ คือผู้หญิงทุกคนเนี่ย ครูคมมั่นใจอะว่าคุณรักแฟน คุณอยากอยู่กับแฟนครูคมรู้ครับ คุณอยากครองรักกันไปนานๆครูคมรู้ครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ครูคมจะต้องบอกกับคุณตรงๆครับว่าคุณรักหรือคิดถึงคนอื่นเนี่ย หรือแฟน ของคุณได้ครับ ไม่แปลกครับ แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องดูแลตัวเองด้วยครับ คนเราจะตัดสินใครจากการที่ เรามองไปแล้วว่าคนคนนี้เขาดูแลตัวเองดีหรือเปล่างั้นเนี่ยเรารักใครเป็นห่วงใคร ทุ่มเทให้กับใครไม่ผิด แต่สิ่งที่ผิดคือถ้าคุณไม่ดูแลตัวเองครับ
ถ้าคุณต้องการให้แฟนคลั่งรักครูคมเคยสอนไว้ในคอร์สจิตวิทยาสายมืดกับความรักครับ ราคาเต็ม 8,900 บาท ถ้าใครสมัครในคลิปนี้นะครับ จะแถม 13 จิตวิทยาชนะเกมรักราคา 3,900 รวมถึง 37 เคล็ดลับพูดให้คนประทับใจราคา 3,900 นะครับ รวมถึง 39 จิตวิทยาต่อรองชนะมือที่ 3 ราคา 3,900 มูลค่าทั้ง 4 คอร์สเนี่ย 19,600 บาท ถ้าใครซื้อในคลิปนี้นะครับ โปรพิเศษเพียง 990 บาทเท่านั้น ใครสนใจก็ capture คลิปนี้แจ้งทีมงานได้ที่ LINE แอดสิทธิพิเศษเหลือเพียง 5 ท่านสุดท้ายเท่านั้นครับ
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะที่ชีวิตเนี้ยเบื่อแล้วกับการต้องวิ่งไล่ตามคนอื่น แต่คุณต้องการให้คนอื่นเอาอกเอาใจคุณประคบประหงมคุณโทรหาคุณทักหาคุณมาหาคุณ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณครูคมสอนไว้ในคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจครับ จะเป็นการรวบรวมจิตวิทยาทั้งหมดในการทำให้คนเนี่ยเอาอกเอาใจคุณแต่เพียงผู้เดียว ซึ่งคอร์สนี้เป็นการเรียนออนไลน์ผ่านคลิปวิดีโอทบทวนซ้ำได้ตลอดชีพ และเข้าเรียนเวลาใดก็ได้นะครับ ราคาเต็มเนี่ยอยู่ที่ 6,890 บาทครับ ทนไป นะครับ ถ้ายังเจ็บไม่พอทนไปครับ ถ้ายังปวดไม่พอทนไป ถ้ายังเสียศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไม่พอทนต่อไปครับ เมื่อคุณไม่ทำให้เขาต้องวิ่งไล่ตามคุณ เอาอกเอาใจคุณ คุณก็ต้องทนต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ยคอร์สสั่งจิตให้เขาเอาใจนะครับ ฟังดีๆนะครับ ราคาเต็มเนี่ย 6,890 บาทครับ โปรพิเศษเฉพาะ ไลฟ์นี้เท่านั้นครับ ราคาเต็ม 6,890 บาทไม่ต้องจ่ายครับ จ่ายเพียง 990 บาทครับนะครูคมรวบรวมสูตรทั้งหมด ในการทำให้คนเอาอกเอาใจคุณ โดยจำกัดสิทธิพิเศษเฉพาะ 10 ท่านแรกครับ ที่ capture ไลฟ์นี้ครับนะส่งไปที่ Line แอด ที่ครูคมปักหมุดด้านล่างนะครับ หรือว่า add ไลน์นะครับ @love_ ตอง9นะครับ capture ด่วนนะเฉพาะ 10 ท่านแรกนะครับ ถ้าคุณอยากได้สูตรเหล่านี้ทั้งหมดเลย